เห็ดระโงกแดงหรือว่าเห็ดระโงกหงค่ะ กำลังเป็นตูมงามๆเลยค่ะ เห็ดระโงกค่ะ โอ้ตุ่มบักใหญ่เลย ตาสะอ่อน มีหมูอยู่ด้วยค่ะ อีกสองดอกค่ะ สองตุ่มงามๆเลย ส่งพอเป็นหมูดีนะคะเห็ดระโงกเหลืองเนี่ย แต่ว่าหันหมูใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่เนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ อ่ะหัวหลุดล่ะ หัวหลุดไว้ไว้ค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่เด้ค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะหลายดอกอยู่ค่ะพี่น้องนึกว่าบ่หลายดอกเนาะค่ะ ยังดอกตุ่มๆงามๆอยู่เนาะค่ะ อีกสองดอกค่ะเห็ดผึ้ง งามเลยค่ะ เห็ดระโงกเหลืองชุดแรกแหกหมานค่ะสองตูมค่ะพี่น้อง งามเลยค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะสองตูม เห็ดระโงกดอกนี่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องโอ้สองตูม นึกว่ามีตูมเดียวเอาตูมนี้ก่อน ตูมมันลี ตูมนี้งามงามค่ะ ใหญ่ก็สองตูมหันนี้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง สองตูมหันเห็ดไอ้แง่ อีกสองดอกค่ะ สองตูมงามๆเลย ไข่มันค่ะไข่เห็ดระโงกขาว อืมเดี๋ยวในก็ได้ ปาดไข่นี่กำลังเป็นตูมค่ะ งามเลย เห็ดระโงกเหลืองค่ะ เห็ดระโงกแดงหรือว่าเห็ดระโงกหงค่ะ กำลังเป็นตูมงามๆเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องก็สวัสดีในวันอังคารที่สิบห้าเนาะค่ะเดือนแปดพศหกสิบหกเนาะค่ะพิกัดเก่าเนาะค่ะโคกเหมือนซับมงคลคือเก่าเนาะค่ะเอานี่ค่ะเห็ดชุดแรกของแพรวก็เป็นเห็ดละโงกเห็ดเผิงเนาะค่ะก็ได้ทายแน่บ่ได้ทายแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาลงรถได้เฮาก็พอรถเนาะค่ะเพิ่นก็มากันเรื่อยๆเพิ่นก็ลังลงมาลังลงมาเฮาก็บ่ได้ทายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพื่อราคาเขาไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าเนาะค่ะว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมายมาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดอีหยังแน่เฮาสิได้น้อยได้หลายซ้ำใดสิได้เต็มกระตาคือทุกมื้อบ่เนาะค่ะพุ่นละค่ะเขาไปลุ้นกันเรื่อยๆเลยค่ะไปค่ะ เอามาพ้อเห็ดเผิงนุ่งๆแล้วค่ะพี่น้องสามดอกงามๆเลยค่ะ ยังดอกตุ่มๆงามๆอยู่เนาะค่ะ เอานี่เนาะค่ะพี่น้องเห็ดชุดแรกของเฮาค่ะ งามบ่ค่ะ เห็ดเผิงนกยูงหัวเขียวค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง คือสิมีซ้ำนี่ล่ะค่ะมูล เห็ดระโงกเหลืองค่ะ โอ้เสียงปวกสั่นขุนใส่ เอาส่งพอเป็นหมู่ดีนะคะเห็ดระโงกเหลืองเนี่ย แต่ว่าหันหมู่ใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่เนาะค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงดอกนึงค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดระโงกเหลืองตูมหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ อ่ะหัวหลุดล่ะ หัวหลุดไว้ไว้ค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่เด้อค่ะ เห็ดระโงกเหลืองกำลังแตกขี้ดินขึ้นมาค่ะพี่น้อง เหลี่ยมตาเนาะค่ะ แดดออกล่ะ ไปทำความสะอาดข้างนอกเอาค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดระโงกขาวตูมหนึ่งค่ะ เห็ดกอใหญ่ค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ขาบักใหญ่เลยค่ะ เห็ดอุปูอีพี่น้อง ห่อเห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงกเหลืองออกสุ่มเนาะค่ะ เออดอกนี้มดกินค่ะ จักมดจักอีหยังแน่เนาะค่ะ แม่งกินดีดีเห็ดก็ได้ พี่อีกดอกนึงค่ะ เอาบ่ได้บวกซ้ำค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ เห็ดแห้งบ่ได้เด้อค่ะ เห็ดระโงกเหลืองชนิดนี้อยากดอกบางอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องค่อยๆมือเบาๆเอานะคะ เห็นบ่ หักซ้ำ นี่ตูมหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ย่างกายเห็ดค่ะพี่น้อง หันหลังกลับมา จังเหลียวเห็นนะคะ นี่ดอกนี้บานเลยค่ะ ข้างในนี่ก็แม่นค่ะสองดอก เอาดอกข้างในก่อน นี่สามดอกค่ะ หมู่เดียวกันละค่ะก็มือหันเพราะว่ามันบ่ไกลกันปานใดนะคะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดระโงกค่ะ โอ้ตุ่มบักใหญ่เลย ตาสะอ่อน มีหมู่อยู่ด้วยค่ะ ว่าคุณนะคะมันใหญ่ไปคุณข้างหลังคุณค่ะ นี่ค่ะหมู่มัน คุณอีกดอกหนึง นี่อีกดอกหนึ่งดอกบักงามเลยค่ะ หมู่นี้มีสามดอกค่ะแต่ว่ามันใหญ่กันเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เบิ่งเห็ดระโงกเหลืองตูมนี่ค่ะ มันมีสองตูมก็อีกไข่หนึ่งเนาะค่ะ นี่ไข่มันค่ะ นี่ค่ะตูมหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ ดอกนี้ดีดีดีค่ะ อีกสองดอกค่ะเห็ดผึ้ง งามเลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เบิ่งเห็ดผึ้งยุ่งดอกนี้ค่ะมาจอยมาแห้งมาแรงคักเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งขาน้อยๆนึงเห็ดผึ้งแดงอีกค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะหลายดอกอยู่ค่ะพี่น้องนึกว่าบ่หลายดอกเนาะค่ะ ที่แรกเห็นดอกเดียว บ่เห็นซุ่มนี้ซ้ำเห็นแต่ดอกนี้ค่ะ ออกย้ายว่า หลายดอกอยู่ค่ะ หัวหลุดซ้ำ เห็ดแสบเนาะค่ะเนี่ยเห็ดผึ้งแดงแกงแซ่บแซ่บค่ะ เห็ดผึ้งท่านค่ะ
จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของแพรวแล้วนะคะแพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เอามื้อนี้บ่เต็มตาเนาะค่ะมื้อนี้บ่เต็มตาเลยค่ะเนี่ย แต่ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะซ้ำนี่ก็สิเป็นเห็ดละโงกเห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็เห็ดผึ้งแดงผึ้งรวมหลายๆอย่างหลายๆชนิดแล้วเนาะค่ะเนี่ยย่างไปต้องไกลค่ะพี่น้องมื้อนี้ ย่างจนเมื่อย เห็ดอืดอืดค่ะบ่คือเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะของบ่าวอีดบ่าวอีดเพิ่นได้บ่หลายนะคะมื้อนี้เพิ่นก็ย่างไกลคือกันล่ะค่ะแต่ว่าเฮาแยกกันไปเนาะมันบ่หมานคนมันก็หลายค่ะเห็ดก็ออกห่างๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องได้เล่มไปเรื่อยๆเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำด้วยค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ